สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับอัปเดตนะคะ โชคลาภในงวด หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับ สี่ ราศีนะคะ ที่มีโอกาสนะที่ดวงค่อนข้างที่จะ มีเกณฑ์ที่ดีในการที่จะมีโชคลาภนะคะ เริ่มที่ราศีแรกนะคะ อ่านี้เป็นภาพดวงดาวในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ ลองดูคู่ดาวคู่เลขนะ ลองส่องกันเอานะคะ เพราะว่าบางทีก็ออกจากดาวจรนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ อ่าสำหรับราศีที่หนึ่งนะคะที่ที่มีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะ ได้แก่ราศีพฤษภนะคะสำหรับราศีพฤษภนะคะ เนื่องจากว่าดาวพระจันทร์นะคะได้ เอ่อเข้าทับลัคนานะคะ แล้วก็ส่งกำลังไปถึงเรือนลาภผลนะคะ เรือนลาภผลนะคะ มีลาภจากอะไรได้บ้างนะคะ มีลาภจากวินาศและปัตตนิเป็นลาภผลนะคะ วินาศนะคะ เป็นเรื่องของอ่าทางไกลนะคะ เป็นเรื่องของอะไรลับๆ เป็นเรื่องของอะไรที่ซ่อนเร้นนะคะ เอ่อก็จะเป็นโชคลาภนะคะ สามารถ เขาเรียกว่าซื้อจากทางไกลนะคะ ซื้อแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบเนี้ย เออ ได้อยู่นะคะ ซื้อแล้วก็เก็บเก็บไว้ไม่ได้สนใจดูเลขลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ปัตตนิก็เป็นลาภด้วยก็คือคู่ครองนะคะ เอ่อ คู่ค้าคู่สัญญานะคะ เขาเรียกว่าคนรอบๆตัว คนใกล้ตัวนะ ก็จะให้โชคลาภลักษณะประมาณนี้นะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ โอเคนะคะ สำหรับราศีที่สองนะคะ ก็คือนะคะ ราศีเมษนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในดวงดาวในวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ ดาวพระจันทร์นะคะ ไปกระตุ้นในเรือนการเงินพอดีนะคะ ซึ่งนะส่งกำลังไปถึงภพวินาศนะคะ วินาศก็แปลได้สองแบบนะ ถ้าแบบดีก็คือได้เงิน ถ้าแบบเสียก็คือเสียเงินได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ชาวราศีเมษเขาเรียกว่าเอาพอกรุบกริบนะ อันนี้ไม่เหมาะกับการทุ่มเทเยอะ เพราะว่าเป็นประมาณว่า ห้าสิบห้าสิบ นะ สำหรับราศีเมษนะคะ แล้วก็ตัวดาวพระจันทร์ก็ รวมถึงการเงินนะคะ ก็เล็งไปถึงภพมรณะ ดังนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภจากของเก่านะคะ จากเลขเก่านะคะ หรือว่า อ่า อาจจะ เป็นตัวเลขที่ตามมานานแล้วนะคะ หรือว่าชอบเป็นพิเศษนะ ตามมาหลายงวดอาจจะได้กันในงวดนี้ หรือไม่ก็นะคะ เป็นจากภพวินาศเหมือนกันนะ ก็อะไรเป็นอะไรที่ลับๆนะ เวลาเล่นไม่ต้องเขาเรียก ไม่ต้องบอกใครเยอะ ต้องแอบเล่นอย่างเงี้ย เล่นคนเดียวเงียบๆนะคะ แล้วก็ มาจากทางไกลก็ได้เหมือนกัน เป็นเลขที่ไม่มีที่มาที่ไปชัดเจนอ่ะ ก็เป็นทางจากการคำนวณของตัวเอง อ่า เลือกเลขที่ชอบ หรือว่าเป็นการหาเลขนะจาก โซเชียลอ่ะนะ แล้วก็เห็นแล้วก็เงียบๆ แล้วก็ไปแอบเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย ไม่ต้อง เสียงดังไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้นะ สำหรับชาวราศีเมษ นอกจากนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่าด้วยนะ โชคลาภก็มาจากของเก่าๆนะคะ สำหรับราศีเมษ สำหรับราศีที่สามนะคะ คือราศีกรกฎนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ดาวพระจันทร์นะคะ ไปกระตุ้นเดือนลาภผลนะคะ ที่มีดาวราหู รออยู่แล้วนะคะ ส่งกำลังได้ถึงภพสุภะนะคะ ภพสุภะก็แปลว่าความสุขความเจริญนะคะ ทางไกลเรื่องอะไรที่ดีงามอะนะ สุภะนะคะ มีโชคมีลาภจากอะไรได้บ้างนะคะ ก็มีโชคมีลาภจากการงานนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการงานนะ หรือไปไหนก็เจอบัตรคิวอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ได้นะ หรือภพปุตตะก็คือเรื่องของเด็กๆนะคะ เรื่องของสัตว์เลี้ยงนะ เรื่องของ อะไรที่ใหม่ๆนะ ปุตตะเป็นอะไรที่อาจจะเป็นของชอบ อ่า เป็นเลขที่ชอบใจ เป็นเลขที่รู้สึกถูกชะตาเป็นพิเศษนะคะ นอกจากนี้ปุตตะก็แปลโดยตรงถึงการเสี่ยงโชคอยู่แล้วด้วยนะ การลงทุน ดังนั้นเนี่ย เมื่อนะคะ มีดาวส่งกำลังมาถึงเรื่องเหล่านี้นะคะ ก็เหมาะกับการลงทุนนะคะ เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะ แต่ได้มากได้น้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็ย่อมเขาเรียกว่า มีบุญเก่ามาไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นถือว่ามีโอกาสดีในเรื่องโชคลาภนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ และราศีสุดท้ายนะคะ คือชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ มีเริ่มมีโชคมีลาภมากขึ้นแล้วนะคะ สำหรับงวดนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดาวพระจันทร์นะคะ ไปกระตุ้นอยู่ในเรือนปุตตะก็คือเรือนของการเสี่ยงโชคนะคะ การเก็งกำไร การลงทุนน้อยได้มากนะคะ ไป อยู่กับดาวการเงินเลยนะคะ คือดาวราหูนะคะ แล้วก็ส่งกำลังถึงเรือนของสหัชชะนะคะ แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะคะ คนรอบๆข้าง แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ ลาภผลนะคะ แล้วก็เรื่องของบ้านช่องที่อยู่อาศัยยานพาหนะ ดังนั้นนะคะ โอกาสที่จะมีโชคลาภจากเลขบ้านนะคะ เลขรถนะคะ หรือว่า เรียกว่าอะไรทำนองนี้เกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยนะคะ เกี่ยวกับอะไรที่ คนในบ้านอายุพ่อแม่อะไรเงี้ยได้หมดนะคะ แล้วก็เป็นลาภเป็นผลด้วย ดังนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรนะคะ ก็ จะมีโชคจากคนรอบข้างนะคะ แล้วก็มีโชคลาภจากบ้านเรือนรถยนต์นะคะ สำหรับทั้งหมดนะคะ สี่ราศีนะคะ สรุปก็มีราศีพฤษภนะคะ ราศีเมษและราศี กรกฎนะคะ รวมถึงมังกรด้วยทั้งหมดสี่ราศีนะคะ ก็สำหรับในงวดนี้นะถือว่า อันดับที่มีโอกาสมากที่สุดน่าจะเป็นมังกรกรกฎนะคะ แล้วก็รองมาก็พฤษภกับเมษนะคะ เพราะว่า นะตามเขาเรียกเปอร์เซ็นต์นะที่ดวงดาวส่งผลดีที่สุดนะคะ ก็ขอให้ถูกกันทุกราศีแล้วกันนะคะ แล้ว พบกันใหม่ในงวดหน้านะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านถูกหวยทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ